แล้วพอดีแล้วเรามาปลูกนะคะ ยังบ่ทันได้ปลูกเลยยายน้อง รอหากระถางหาอิหยังมาปลูกบัดนี้ก็ได้มาแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มปลูกกันนะคะ จะปลูก นี่สิ่งที่ยายน้องสิปลูกเพราะว่ายายน้องมีไว้ไว้ไว้โดนแล้วค่ะค่ะสิ่งที่ยายน้องจะปลูกนะคะ อ่า เดี๋ยวเตรียมเตรียมดินใส่กระถางก่อนพอบ่น้อดินนี่ ดินยายน้องพอบ่เนาะ สงสัยสิพอบ่เนาะ บ่พอเดี๋ยวยายน้องสิไปเอามาเติมอีก ตอนนี้ก็ใส่ไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อืมบ่พอยังค่อยไปเอามาเติมมาเสริม ที่ใส่เต็มก็เพราะว่ามันยังบ่ทันได้มันยังบ่ทันขยับลง พอถ้าว่าเราปลูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะขยับยงลงอีกนะคะก็จะขยับลงไปลงไปอีกนะ อันนี้ก็คือถุงที่ยายน้องเตรียมเตรียมมาเฉพาะไอ้ ดอกโป๊ยเซียนนะคะ เตรียมเตรียมไว้แล้ว เตรียมดินดินที่จะปลูก ไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายน้องจะบอกทีหลังนะคะเดี๋ยวเตรียมดินก่อน แต่บ่พอแล้วก็จะได้ไปเอาดินใหม่ไปดินมาเพิ่มอีก รอนานมากจนยายน้องต้องไปหาเอากระถางใหม่เอ้ยกระถางเก่า <laughs> เอากระถางเก่าไปขยับขยายเขาลงลงดินเอาลงดิน โอ้น่าจะพอน่าจะพอ น่าจะพออยู่ พอจ้า พอ พอจ้า พอ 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 อืม อืม เต็มเต็มเต็ม <laughs> บ่มไว้โดนนะคะ บ่มไว้โดน บ่มไว้นาน บ่มไว้นาน ได้รับสันทนาการจากคุณชายใหญ่กาลครั้งหนึ่งนะคะ น้องตู่จ้า ตกมาทั้งปีแล้วเด้อ ตกมาทั้งปีแล้วจ้า น้องตู่ <laughs> ของเอื้อยนะ นี่ของเอื้อย โอ้ ใบเพิ่น ใบเพิ่นแตะมือนั่นล่ะ <laughs> ตกมาแล้ว ตกมาแล้ว ตกมาแล้วนะคะ มาถึงนี่แล้วค่ะ โอ้โห หลายวันกว่าจะได้ลงพื้น ย้อนล่อ ล่อถ่านะคะ ล่อถ่า โอ้ เพิ่นเฮ็ดมาดี เฮ็ดมาดีนะคะ ค่อยๆ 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 นะคะนะ ค่อยๆ นะคะ สาธุเด้อ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ สำหรับผู้เป็นส่งมานะคะ ขอบคุณเด้อ คุณชายใหญ่จ๋า คุณกาลครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณค่ะ อื้อหือ ห่อมาดี โอ้ โอ้ สวย สวย สวยค่ะ สวยค่ะ สวย ดูสิ ดูสิ หมอยายดอน ไอ้นี่ไว้ ไว้หลายมือไงคะ ไว้หลายมือค่ะ อืม สวย เป็นแตกหนอออกอ่ะ สวย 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 สวยมาก แตกหนอแตกราก เพื่อนจ๋า สวยมาก สวยมาก ดูสิคะ ดู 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 ตรง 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 ตรงนี้ยายน้องตัดออก เพราะว่าเขา ยอดเขาตอนเพิ่น เพิ่นห่อมาน่ะค่ะ มัน มันหัก มันหักตอนที่ห่อน่ะ ตอนที่ห่อแพ็คมันหัก มันนี่เพิ่น เพิ่นเลยเป็นแห้งๆ ยายน้องก็เลยตัด ตัดตรงนี้ออกนะคะ ให้เพิ่นนี่ไหม อันนี้ใบเพิ่น ใบเพิ่นแห้ง อ่า นี่ค่ะ สวย สวย สวยมากนะคะ อ่า หอมนะคะ หอม หอม หอมจ้ะ ปลูกเลย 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 เดี๋ยวค่อยรดน้ำ เดี๋ยวค่อยรดน้ำ อืม นี่ไง อ่า ปลูกเลยนะคะ กว่าจะได้ไอ้หากระถางบ่ได้บ่จะไปซื้อยามใดบ่ได้ไปจักเทื่ออันเฮาสิไปซื้อเองกันพอคันเฮาไปแล้วเฮาจะไปซื้อบัดบัดก็อ่านั่นนึงก็ฟ้าวหลายลูกอะนี่หน่อเพิ่นกำลังขึ้นนะคะหน่อ อันก็ฟ้าวหลายแม่ก็บ่ได้ อ่าบ่ได้เอามื้อหลังหนูสิซื้อมาให้ดอก กลับไปกลับมาโอ๊ยแม่มันยากอันนั้นมันยากอันนี้บ่ได้จักเทื่อเอาไปมาไปหาคัดเลือกเบิ่งกระถางไอ้ตัวเก่าๆเขาน่ะค่ะกระถางตัวเก่าๆซึ่งซึ่งที่เอาออกนี่ก็คือ คือหัวหัวของว่าน ที่เอาออกจากกระถางเลยค่ะหัวของของว่านไอ้ อิหยังก็ต้น เพิ่นเอิ้นต้นไอ้ หัวพฤษภาน่ะหัวพฤษภา ซึ่งต้นเขายุบลงไปเขายังบ่ทันได้ออกนี่ก็ยายน้องก็เดี๋ยวจะค่อยตั้งใจแกะแกะเอาไปไปปลูกใหม่นะคะเอาไปปลูกใหม่นี่คือหัวหัวของพฤษภานะคะหัวพฤษภาหรือที่เพิ่นเอิ้นว่า กุมาร ดอกกุมารอิหยังก็ล่ะ กุมารทองที่เพิ่นเอิ้นนะจ้ะ อ่าต่อไปนะคะต่อไปค่ะ ต่อไปต่อไป อันนี้เพิ่นเพิ่นมันมันพับมาเนาะค่ะมันพับมามันพับมากะแต่เบิ่งเพิ่นจะฟื้นบ่อันนี้ขุนแผนแสนสถานนะคะขุนแผนแสนสถานนะคะขอขอบคุณคุณชายใหญ่ด้วยค่ะเด้อคุณชายใหญ่คุณอ้ายกาละครั้งหนึ่งนะคะเพิ่นไอ้เพิ่นส่งมาให้นะคะขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อยายน้องก็สิรักษาเพราะว่าเอา เอามาปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลใน ครอบครัวนะคะจะเป็นสิริมงคลในครอบครัวนะคะเบิ่งดูสิยายน้องอันนี้ไว้โดนๆนี่เป็นจั่งใดนะคะอันนี้ใบข้างล่างเพิ่นเพิ่นแห้ง เพิ่นแห้งใบข้างล่าง ค่ะเบิ่งดูเบิ่งดูยายน้องเพาะไว้สิเป็นจั่งใด <laughs> เพาะเก็บเพิ่นไว้นะคะเก็บเพิ่นไว้ เบิ่งคอยดูรากคอยดูรากนะคะคอยดูรากจ้า อุ้ยเดี๋ยวใส่แว่นตาก่อนใส่แว่นตาก่อน <laughs> แว่นตาใส่แว่นตาใส่แว่นตา ใส่แว่นตาก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกระเทือนถึงรากเพิ่น อืม ตัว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 นี้มันเป็นมันมันใบข้างล่างตรงนี้เอ้าเอาออกได้ไหมมันเป็นใบข้างล่างนะคะ อุ้ยกรรไกรข่อยมาคมแท้ ตัดขาดปัดเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะคะค่อยๆค่อยดูรากเพิ่นนะคะ พอยายน้องอนุบาลไว้หลายมื้อค่ะหลายมื้อ จักมื้อวะยายน้องจำบ่ได้ <laughs> จักมื้อ นะจักมื้อเนาะนี่เนาะ ไปดูนะคะ ดูรากดูรากดูราก โอ้โห ค่ะคุณแผนคุณแผนแสนสถาน มาแล้วมาแล้วสิ่งที่อยากได้ สิ่งที่อยากได้ที่สุดนะคะ โอ๊ยบ่ได้เอาต้นไอ้นั่นมาอ้างมาโชว์นำ ว่านเทวบุตร เทวบุตรของยายน้องนั่นแน่นี่ไง โอ้โหกำลังค่ะกำลัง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 ออกรากใหม่นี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 ่ค่ะกำลังแตกแตกตัวใหม่เนี่ยค่ะแตกตัวใหม่นะคะ อ่าโอ้โหนี่ค่ะนี่สวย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 มากเลยค่ะสวยมากสาธุขอให้เป็นสิริมงคลแก่ยายน้องแก่ครอบครัวของยายน้องด้วยค่ะเด้อค่ะ ค่ะขอเพิ่มบุญญาบารมีนะคะของไอ้ไอ้ขุนแผนเพิ่นนะคะของขุนแผนเพิ่นนะคะจ้าสาธุเด้อขอให้เป็นเสน่ห์เป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เฮือนแก่ครอบครัวของยายน้องเด้อค่ะเด้อจ้ามื้อนี้ก็มื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันมื้อสันวันดีนะคะขอเอาลงพื้นค่ะมื้อนี้เป็นมื้อวัน วันเสาร์วันเสาร์ วันเสาร์ค่ะค่ะค่ะขอให้มีความสุขความเจริญในครอบครัวของยายน้องเด้อค่ะเด้อค่ะขอขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ที่เพิ่นส่งมาก็ขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญนำเด้อค่ะเด้อค่ะขอให้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้เพิ่นส่งมาให้สันทนาการจากคุณชายใหญ่คุณอ้ายคุณอ้ายรวยนะคะขอบคุณนะคะเด้อคุณอ้ายรวยจ้า ยายน้องขอขอบคุณหลายๆเด้อนี่นี่ไง ค่ะเดี๋ยวเขาจะคอยบรรยากาศเดี๋ยวยายน้องจะคอยบำรุงไปอีกนะคะอีกไงต้น <laughs> ต้นนี้ต้นนี้ <laughs> เป็นทรงว่าผิดนะคะเพราะว่ายายน้องเราส่งมางามงามเด้อค่ะที่ยายน้องปลูกอันนี้ก็คือเทวบุตรนะคะว่านเทวบุตรนะคะหรือไม้แย่ๆนะคะไม้แย่ๆว่านเทวบุตรนะคะเด้อก็ดีคือกันล่ะค่ะได้ว่าเยอะๆ <laughs> ดีมากๆ <laughs> อันอันอันนี้ว่าว่าจะตกไปสกลนั่นแหละว่าว่าจิตตกไปสกลมันมาฮอดชัยภูมินะคะโอ้ยเดินทางผิด เดินทางผิดคือรถผิดคันค่ะ <laughs> มาฮอดชัยภูมิจนได้นะคะมาถึงชัยภูมิจนได้นะคะ เออเทวบุตรอ่าขอ บุญวาสนาที่ได้อยู่นำกันนะคะเนาะเพิ่นเอิ้นว่าบุญวาสนาบุญวาสนาสิได้อยู่นำกันนะสาธุสาธุจ้าเออ <laughs> บุญวาสนานะคะมันสิได้อยู่นำกันอยู่ไสว่าก็ได้มาได้เห็นว่ามาแล้วก็มาอีกนำกุนกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ <laughs> ขอขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณคุณชายใหญ่มากๆนะคะ <laughs> เอามาตัวกันบุญวาสนาสิได้คล้องกันนะอยู่ไสก็ได้คล้อง <laughs> ขนาดเพิ่นว่าเพิ่นสิเดินทางไปเพิ่นว่าเพิ่นสิไปทางสกลพุ่นนี่เนี่ยเออเพิ่นตีรถตีรถตีโค้งกลับมาชัยภูมิดอกว่าซั่น <laughs> กลับมาชัยภูมิเลยอะค่ะโอ้โหเยี่ยมมากๆเลยดีดีใจดีใจนะคะ <laughs> ดีใจค่ะดีใจหลายๆเออ อันอันอันที่เพิ่นว่าเพิ่นสิเดินทางไปชัยภูมิพุ่นน่ะตกไป ตกไปทางกรุงเทพ <laughs> ขึ้นรถผิดขึ้นรถผิดคันกันนะคะขึ้นรถผิดคันนะลากลากไม้มันกำลังออกนะคะลากไม้ออกเออนี่มันกำลังออกนะคะกำลังงอกรากไม้นี่ นี่จ้ะนี่จ้ะสวยเดี๋ยวเดี๋ยวใบใบนี่เพิ่นบ่สวยเอาใบเพิ่นออกตึกนี่แค่นี้แค่นี้แค่นี้นี่ค่ะ ว่านเทวบุตรนะคะเทวบุตร อันว่าถือว่า ว่าถือว่าเทวบุตร <laughs> ถือเยอะดอกเนาะเอิ้นมาได้บ่เคยถือซื้อจักเทื่อ เอิ้นยามใดบ่เคยถือซื้อจักเทื่อคันมันมีกระถางอีกยายน้องสิปลูกสองกระถางเด้เนี่ยยายน้องบ่มีกระถาง เอ๊ะหรือจะเอาใส่ถุงอ่ะ ใส่ถุงชับไว้ซะก่อนให้ได้กระถางซะก่อนเสียดายบ่อยากให้เพิ่นเบียดกันไง บ่อยากให้เพิ่นเบียดกันจ้ะเดี๋ยวยายน้องเอาใส่ถุงใส่ถุง ใส่ถุงเพาะดีกว่าเนาะค่ะเนาะใส่ถุงเพาะ เพราะว่าถุงเพาะที่ยายน้องเฮ็ดไว้นี่ก็เยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถุงเพาะนะคะเนาะใส่ถุงเพาะไว้ บัดเฮาได้ได้กระถางมาแล้วยายน้องก็จะค่อยจะเอาเพิ่นออกนะคะ อ่าบำรุงเพิ่นซะก่อนนะคะตอนนี้เอาใส่เอาใส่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 ถุงเพาะนะคะ ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง ถุงก็ได้แต่ถุงบ่ใหญ่นะคะถุงบ่ใหญ่ อ่าเอาใส่ถุงไว้ก่อน ก็จะได้หลายๆอันจั่งใดล่ะยายน้องบ่อยากให้เพิ่นเบียดกันนะ บ่อยากให้เพิ่นเบียดกันนะคะใส่ถุง ถุงก็ดีคือกันให้เพิ่นให้เพิ่นอันนี้ซะก่อนให้เพิ่นนี่แล้วเราจั่งค่อยเอาใส่จั่งค่อยเอาออกมาใส่กระถางเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นแตกหน่อแตกหยังออกมาก่อน อ่ะเพิ่นว่าบุญวาสนามีอยู่ไสก็มาหากัน <laughs> บุญวาสนานะคะเพิ่นเอิ้นบุญเป็นเพราะบุญบุญบุญวาสนาได้มาอยู่นำกันนะคะเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อค่ะ <laughs> บุญวาสนานะคะบุญวาสนาสิได้มาอยู่นำกันค่ะอ่าต่อไปสำหรับถุงนี่ก็คือที่ยายน้องทำไว้นะคะ ก็คือโปยเซียนนะคะโปยเซียน โปยเซียนโปยเซียนค่ะ แล้วสิได้ได้จัก ได้จักอันพอยายน้องไปเลือกแล้วมันบ่ได้หลายมันบ่ได้เยอะ มันบ่ได้เยอะนะคะ ก็เพาะลงในถุงนี่แหละค่ะ มาโปยเซียนนะคะคอยดูว่าว่าเพิ่นเพิ่นจะติดแต่นี่ออกมานี่ขนาดใดนะคะแล้วก็ปลูกลงไม่ใช่หรอเอาลงถุงอ้าวอีไหลอ่ะ อันหยังอ่ะอันหยังล่ะอยู่ในถุงเนี่ย อันหยังเนี่ยอันหยังเนี่ย เป็นแข็งแข็งเนี่ยอ๋อ <laughs> ก้อนขี้ ก้อนขี้งัว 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 <laughs> ก้อนขี้งัว แผงบักใหญ่เลย จกบ่ลวง ล้วงบ่ลง ล้วงบ่ลงนะคะ อืม มันล้วงไม่ลง มันล้วงไม่ลง อืม ไปค้ำไปหนุนมันอยู่ในหั้น อ้าว มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตอนยายน้องเอามา อั่น ชำที่แรกก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เอามาชำแต่ที่แรก ได้ แต่ก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้ซ้ำ บ่ได้ใหญ่ปานนี้ซ้ำ น้อยน้อยที่ยายน้องเอามา เอามาชำแต่ที่แรกก็เนาะ โป๊ยเซียนเนาะค่ะ นี่คือโป๊ยเซียน หนึ่ง ยายน้องเพาะอิหยังซี้ก็ติดเร็วเร็วเลยค่ะ เอา เอาดินใส่สีเยอะๆไว้ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำ ปากถุงมันจะได้บ่พับนะคะ ปากถุงอะ อ๋อ เอาดิน เอาดินมาดัน มาดันตรงปากถุงไว้ เวลาเรารดมันจะพับลง น้ำมันจะบ่นี่ ที่เนี่ยยายน้องบ่ค่อยอยากปลูกอิหยังใส่ถุงก็เพาะ เพาะจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะยายน้องที่ปลูกครั้งแรกก็ปลูกก็เอา เอาจั่งซี้ล่ะค่ะ ได้มาแบบนี้ ได้มาแบบนี้ค่ะ ปลูกครั้งแรกนะคะ ค่อยดู ค่อยดูว่า อั่น ตัวนี้มันสิเป็นจั่งใดนะคะ มันสิเป็นคือเก่า คือสมัยเก่าที่ยายน้องปลูกบ่ พอยายน้อง อืม เอาของเพิ่นมา เอามาส่ำนี้ค่ะ เอามาแบบนี้ เอามาเถาะ ทอม เอามาถนอมเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นสิ เพิ่นจะเป็นจั่งใดนะคะ ทดสอบ ทดสอบ ว่ามันจะคือเก่าบ่ <laughs> อ่า ว่ามันจะคือเก่าบ่ เอาตัว เอาตัวเล็กๆน่ะมา มาลองเบิ่งอีก มันจะคือเก่าหรือบ่ แต่สำหรับหมู่นี้นี่แน่นอนค่ะ คือเกิดค่ะ เกิดแน่นอน เกิดแน่นอนสำหรับพวกนี้นะคะ เกิดแล้วก็โตแน่นอน เดี๋ยวเขาก็ร่วง เขาจะมีหนาม ก็ต้องคอย ดินใส่อีกก่อน เวลารด ถุงก็จะได้บ่ ทับลงมา ก็จะเอาไว้ตรงจั่งซี้ล่ะยังบ่ทันได้จัดดอกยังบ่จัดเข้าที่ดอกเพราะว่าต้องรอต้นบักนาวนี่เพิ่นก็ยังกระจายเนาะ หาหม้องวางชนมันชนกันกับบักนาว มันเป็นหนาม <laughs> หนามมันก็ต้องระวังระวังความเป็นหนามของเพิ่นนะคะ โป๊ยเซียน อ่านี่ค่ะคือโป๊ยเซียนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะคะรดน้ำอัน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 พวกถุงน้อยๆมื้อนี้ที่ยายน้องเฮ็ดไว้ก็ยายน้องว่าจะเพาะเพาะมะละกอนะคะยังยังยังบ่ทันได้เอามาเพาะนะคะ เฮ็ดเอาถุงน้อยๆแต่เพาะเพาะมะละกอ เพาะมะละกอหรือบักหุ่งเฮาล่ะบักหุ่งล่ะก็จะว่าจะเพาะนะคะ เติมเติมไอ้ไอ้กรอกถุงไว้ ถุงน้อยๆเนี่ยเอาไว้กรอกไว้ก่อนเดี๋ยวยังบ่ทันปลูกอ่ะฝนฝนตก ฝนตกใส่มันเลยเปียก ยังบ่ทันปลูกค่ะพอเม็ดมะละกอยายน้องตากอยู่ หาพันธุ์เม็ดละเม็ดละกอนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยหา เพราะว่ายายน้องก็มีหลายๆอย่างนะคะที่จะเอาออก อ่าโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนไปหาแล้วได้ดอกดอกเขาเขาได้มาส่ำนี้ค่ะ ก็ค่อยขยายยังเพิ่งไปขยายหลายๆเดี๋ยวหาซื้อ กระถางบ่ได้ <laughs> เพราะว่ายายน้องก็ปลูกหอมปลูกหยังนำนะคะพอได้อยู่ได้กินปลูกหอมกินเองนะคะปลูกหอมกินเอง เอามาทอดไว้ในนี่ล่ะในเรือนเพาะชำนำกันนี่ล่ะ เอาทอดไว้นี่เบิดนะคะ อันนี้ถุงเล็กนี่หมดแล้ว ประกอบบีบกองหยังไว้เบิดแล้ว เดี๋ยวค่อยปลูกอันนี้กรอกไว้ก่อน อย่าด่ามาว่ายายน้องบ่ใส่ถุงมือนะคะเด้อ ใส่ถุงมือแล้วมันเถอะทะไง มันเฮ็ดยากค่ะ มันเฮ็ดยาก มันเถอะทะ อืมนี่ไงดิน เอาไว้ ดันไว้ อย่าให้เขาล้ม อย่าให้เขาล้ม แต่ก็ไคดอกยายน้องได้ล้อมแล้ว ล้อมบ่ให้ไก่เข้ามาค่ะ จะไปหาไอ้ที่มันรดกัน ยายน้องบ่เอาสายยางมันพุ่งแฮง ต้องใส่บัวรดนะคะ ใส่บัวรดเอา เพราะว่าสายยาง ถ้าใส่สายยางมันพุ่งแฮงเกินไป อันนี้เดี๋ยวค่อยปลูก เดี๋ยวยายน้องจะปลูกทีหลัง จะ จะเอาลงพื้นดิน จะเอาลงพื้นดิน ถ้าบ่ได้กระถางก็คือลงพื้นดินนะคะ สำหรับไอ้ดอกไอ้พฤษภา เขาบ่ออกดอกแล้ว เพราะว่าใบ ใบเขาบ่ยุบลงเบิดแล้ว เหลือตั้งแต่หัว ว้าย มาเสียงดังแท้ อ้าจังได เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมารดกัน น้ำมารดก่อน ไหนยายน้อง เอาบัวรดนะคะ ใส่บัวรด ถ้าเอาสายยางมันจะแห้งมันจะแห้งโพดแล้วมันจะพุ่งมันจะกำหนดบ่ได้ มะนาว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  หอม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  อันนี้เป็นหวานอีหยังเห็นแต่หัวมัน หูแต่ว่าหวาน เอามาไว้นำกันก่อน หูแต่ว่าหวานยายน้องเห็นแต่หัวมันก็เลยเอามาปลูกไว้เขากำลังโผล่ เอาเบิ่งต้นเขาก่อนว่าเป็นหวานหยัง พอยายน้องก็เลยมักสิเก็บสะสมสิล่ะ จนบ่รู้ว่าอันใดเป็นอันใด นี่ก็เอาไว้เอาไว้นี่เขาไว้จะหด หดเขาอีกนะ นี่บักนาวยายน้องเดี๋ยวซอกบักนาวยายน้องเดี๋ยวเก็บบักนาวหน่วยนี่เป็นเหลืองแล้ว บักนาวเหลืองละ นี่ค่ะบักนาวหน่วยนี่เหลืองแล้วค่ะ เหลืองแล้วเก็บได้แล้วบักนาวที่ยายน้องนี่ไว้นะคะ ฮ่านี่คือบัก มะนาวมะนาวที่ยายน้องเหลืองแล้วค่ะเก็บได้แล้ว เหลืองแล้วเหลืองแล้วอ่า เก็บได้แล้วลูกนี่ เด็ดได้แล้วเด็ดได้แล้ว กิ่งนี่เป็นอย่างไร ฮะกิ่งนี่คือ เป็นไปอย่างนั้นคือตุยนี่กิ่งนี่ เจาะเพิ่น นาวเลยก็รอฝน รอฝนแล้วก็จะไถพื้นที่ไถไอ้กอตะไคร่นี่ทิ้ง ก็จะเอาลงปลูกได้ละค่ะจ้าเพื่อนๆจ้าสิกะ แน่นอนก็ขอ จบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ จ้าสำหรับมื้อนี้ค่ะ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะจ้าค่ะ จะขอขอบคุณเพื่อนๆนะค่ะเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งคลิป ให้แก่ยายน้องมาซอยกันเบิ่งมาซอยกันแย่งซอยกันดูแลนะคะค่ะยายน้องก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ละค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย